ยังน่าเล่นอยู่ไหม Payday 3 ในปี 2024 ในอีกไม่กี่เดือนตัวเกมก็จะครบรอบ 1 ปีแล้ว ทำไมคนถึงยังไม่เล่นกัน ถ้าใครยังไม่รู้จักเกมแนวนี้ เป็นเกมแนว Action FPS บุกปล้นที่เราได้บทบาทเป็นโจรปล้น ว่าจะเป็นธนาคารร้านเพชรร้านทองปล้นแม่งทุกอย่างที่ขวางหน้าทำให้เกมนี้ติดกระแสพูดถึงกันเยอะมากตั้งแต่ภาค1เนี่ยถึงภาค 2 นั่นก็เพราะไม่มีใครคิดว่าจะมีเกมเนี่ยทำแนวนี้ขึ้นมาจริงๆ ปกติเนี่ยจะเห็นแต่ตำรวจจับโจรถูกไหมฮะ แต่โดยตัวเกมเนี่ยจะไม่มีให้เข้าไปบุกปล้นแบบตรงๆนะครับ เราสามารถปล้นแบบเงียบๆหรือที่เรียกกันว่า stealth นั่นเอง ที่เราต้องย่องเงียบๆเข้าไปขโมยของต่างๆ การกำจัดยามเนี่ยช่วยให้เราทางของเราเนี่ยโล่งและทำงานให้ไวได้ขึ้น บุกล้อมขู่ตัวประกันให้หมอบลง หมอบลงกับพื้น เพื่อไม่ให้ตัวประกันเนี่ยโทรหาตำรวจได้นั่นเอง หรือถ้าอยากจะบุกเนี่ยก็บุกแบบตรงๆไปเลยยิงตุ้มตามๆนะครับผมก็คือแบบสู้กับเราตำรวจทั้งประเทศก็ไม่สามารถหยุดเราได้4คนนั้นเลยนะครับผม นั่นจึงทำให้ผู้เล่นน่ะชอบมากและ enjoy เกมนี้มากครับ จนเวลาผ่านไปหลายปีเนี่ยทุกคนก็ที่ยังเล่นภาค2เนี่ยก็เริ่มมีคำถามขึ้นมาว่านี่เราก็เล่นมา10 ปีแล้วนะทำไมถึงไม่มีภาค3ทีมีแต่ DLC แต่พอล่าสุดเมื่อวันที่1 มกราคม 2023 หลังจากไม่นานที่เราเนี่ยเขาดาวกันนะครับทาง Payday ก็ได้ปล่อยคลิปตัวอย่าง Payday 3 ออกมา ทำให้เหล่า Payday เนี่ยทุกคนเนี่ยเฮกันเลยนะครับผมทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยากกลับมาเล่น Payday 2 กันอีกครั้ง จนทางเกมได้ปล่อย DLC สุดท้ายชื่อว่า Crude Awakening Heist นะครับอ่านผิดขออภัยด้วย หลังจากนั้นเนี่ยทาง Overkill ก็ได้ทำการปล่อยคลิปเกมสั้นๆหลายเกมรวมถึงการทำ live action เนี่ยที่คนแสดงจริงๆจึงทำให้เหล่าผู้เล่นเนี่ย Payday เนี่ยอยากเล่นมากขึ้นรู้สึกแบบมาแล้วโว้ยเกมตำนาน10 ปีได้คืนชีพแล้ว แต่ความเฮฮานั้นเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ไม่นาน เมื่อตัวเกมเนี่ยใกล้เปิดวันที่ 24 กันยายน 2023 นะครับ ทาง Overkill ได้ปล่อยให้ผู้เล่นแบบ Early Access นะครับสำหรับคนที่ Pre-order แบบ Silver Edition ขึ้นไป ก็ได้เกิดปัญหาตัวเกมไม่สามารถเข้าได้เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์มีปัญหานั่นเอง แต่นั่นก็ไม่ใช่สาเหตุ เพราะผู้คนก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละของเกมที่เปิดวันแรกเนี่ย หลังจากตัวเกมเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ได้เกิดปัญหาหลักหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวเกมไม่เสถียรแล้วกระตุกบ่อยเซิร์ฟเวอร์หาห้องนาน เล่นอยู่ดีก็หลุดซะงั้น AI ดูโง่วิ่งใส่ให้ยิงเฉย อาวุธน้อยของแต่งน้อย อันนี้เข้าใจดี แต่ปัญหาหลักเนี่ยเรื่องระบบเวลเนี่ยที่เราจะเวล up ได้ก็ต่อเมื่อท่านเนี่ยต้องทำ challenge ของเราให้หมดเวลถึงจะ up นั่นเอง โดยไม่ได้มาจากการเล่นบ่อยๆ ปกติเราจะเห็นทุกเกมเนี่ยถ้าเราเล่นยิ่งเล่นโหมด hard และเล่นบ่อยเราจะ EXP เยอะๆใช่ไหมฮะ แต่ภาคนี้ไม่ใช่ต้องทำ challenge ภาพ art เนี่ยที่หลายคนผิดหวังมากที่มันจะควรเป็น 4G นี่มันเกม 2024 โว้ย อยากเล่นห้องคนเดียวก็ไม่ได้ ต่อให้ท่านตั้ง invite only เนี่ยนั่งรอหาห้องอยู่ดี จะหาไปทำไมวะ กูนั่งเล่นคนเดียวเนี่ย แต่ทาง OQ เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็เริ่มแก้ไขอย่างด่วนอัปเดตเรื่อยๆ มีการออกด่านใหม่ 2 ด่าน ที่นำเข้ามาจาก Payday 2 Cook Off กับ Musky Station แต่นั่นก็ไม่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยประทับใจอะไรมากนัก เพราะปัญหาหลายจุดเนี่ยก็ยังไม่ได้รับแก้ไข แต่ก็มีบางกลุ่มเนี่ยที่รู้สึกชอบและอยากได้เพิ่มจากภาค 2 มาอีก จนทาง Overkill ออก DLC ตัวแรกของ Payday 3 ก็คือ Syntax Error ที่มีด่านให้ 1 ด่าน ปืน 3 กระบอกและชุดหน้ากากอีกมากมาย ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัว DLC ของภาค 3 ครั้งแรก และหลังจากนั้นก็มีการอัปเดตแก้ไขบั๊กต่างๆ และทำไมทุกคนถึงคาดหวังกับภาคนี้มากๆ นั่นก็เพราะตัวเกมภาค 2 เนี่ยกับภาค 3 เนี่ย ระยะเวลาห่างกันอ่ะ10 ปี ซึ่งมันหมายความว่าการที่ตัวเกมออกมาใหม่เนี่ยผู้คนคงคิดว่าเฮ้ยผ่านมา 10 ปีเนี่ยแม่งต้องมีอะไรใหม่ๆเจ๋งๆแน่ แต่พอออกมาจริงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอย่างที่แบบผู้คนคาดไว้ทำให้ผู้คนอ่ะพากันเลิกเล่นไปในที่สุดนะครับ ผ่านมาจนถึงปัจจุบันณตอนนี้ ผู้เล่นแห่เนี่ยกลับไปเล่นภาค 2 เหมือนเดิมจำนวนผู้เล่นภาค 2 เนี่ยเยอะกว่าภาค 3 อีก Overkill เนี่ย นายต้อง พิจารณาแล้วแหละ <laughs> ไม่ใช่แบบ เห็นคนรอคอยแล้วแบบรีบทำออกมาให้เล่นเลยอ่ะ <laughs> โดยไม่ได้นึกถึงคุณภาพและระยะยาวเลยอ่ะ และสำหรับใครนะครับ ที่มีแผนที่จะซื้อ Payday 3 ผมขอบอกเลยนะครับว่ารอเขาเนี่ยอัปเดตครั้งใหญ่ หรือเกมเขาเนี่ยอยู่ดีก็แบบบูมอีกครั้งติดกระแสอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ย ค่อยพิจารณาซื้อกันอีกรอบหนึ่ง เพราะเกมตอนนี้คนเล่นน้อยมากๆนะครับ ใครเนี่ยที่อยากลองเล่น Payday ครั้งแรกนะ ผมขอแนะนำให้ไปเล่นภาค 2 เลย เพราะว่าภาค 2 เนี่ยนานแล้วมี อะไรทำเยอะกว่า ถ้าอยากซื้อ Payday 3 เนี่ยรอไปก่อน รอให้เขากลับมาติดกระแสอีกรอบนึงแล้วค่อยเล่นเนาะ และช่วงสุดท้ายเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าผมซื้อมาตั้งแต่แบบ pre-order เนาะ ก็คาดหวังเหมือนทุกคนนี่แหละที่ซื้อกันเนี่ยว่าเกมแม่งผ่านมาหลายปีแล้วทิ้งห่างมาหลายปีแล้ว น่าจะแบบเจ๋งอะไรเงี้ยอะไรผม pre-order เลยโคตรไว แต่พอออกมาแม่งไม่ได้เสียดายตังค์นะ เสียดายกับสิ่งที่ผมคาดหวังไว้อะว่ามันต้องดีอะสุดท้ายมันก็แบบเสียดายความรู้สึกมากเลยอะพอมารู้จริงๆภายหลังเนี่ย และสำหรับใครที่ดูถึงจนจบก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ